สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาอยู่ในรายการ Marker ที วี นะวันนี้ผม จะมา ไม่ได้มารีวิวอะไรก็ จะมาเล่น ในโหมด อันนี้ชีวเคมีด่านอะไรวะเนี่ย อันซีอะไรวะเนี่ยเออเล่นไปเถอะ จะจะลองใช้ จะลองเอาปืน X Super X อัลลอย เอ เค นะมามาลองเล่นในด่านโหมดซอมบี้เนี่ย รอ ต้องรอครับ รอครับ โอ้โห ผีนี่เนาะ โหแท้ นี่ เร็วๆ ใกล้หมดเวลาแล้วโอเค นี่จะลองใช้ปืนนี้ครับ นี่อลอย โอ้แหลกแหลก แหลกๆหน่อยนะ นี่อย่าเข้ามา อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา เอา เดินหนีซะ มันมาแล้ว ต้องหนีให้ทัน อาจจะแหลกหน่อยๆนะ แหลกๆโอ้ย รอแต่ผีขึ้นมา โอ้โห ออกเลย ไปต่อ แรกๆหน่อย เหลือสองคน โอ้โห แหลกโคตรแหลกโคตรโคตรเลยบอกคำเดียว อือ ไป รอเขาฟัน แหลกครับ อืม อืม ตายซ้ำ โอ้ย ออกดีกว่า แลก เล่นอันอื่นดีกว่า หาเล่นโหมดอย่างอื่นดีกว่า แหลกแหลก มีแต่คนโหดๆขนาดพิมพ์แป้นพิมพ์ยังแหลกโอ้โห ถือว่าไม่ได้มารีวิวอะไร มาแค่มาดูแคนเรา ตัวนี้อยู่ในเซิร์ฟ ซานะครับ มันชื่ออะไร เอส เอ นะ หาเล่นหน่อยดี มันจะแหลกอีกไหมเนี่ย แหลกหน่อย งั้นก็โอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันให้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ